สวัสดีครับวันนี้ผมพามาชมรถ GPX Legend 250 Twin นะครับ คันนี้จัดทรงมาเป็นแนว Easy Chopper นะครับผม หล่อๆนะครับท่อ2ออก2นะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 250 cc นะครับ 2 สูบเรียงนะครับผม บล็อกคล้ายๆ Rebel นะฮะ จัดทรงมาแล้วจบๆเลยนะครับผม เล่มเอกสารชุดโอมีพร้อมนะฮะ อันนี้เป็น Twin 250 Mark II นะครับ รถอาจจะมีพวกร่องรอยตามการใช้งานบ้างนะฮะ แต่ว่าโดยรวมสวยนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับผม เปลี่ยนทั้งล้อหน้าหลังเป็นซี่ลวดหมดแล้วนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงท่อตัวนี้กันนะครับ ว่ามันจะร้าวใจสักแค่ไหนนะครับ จะลองเบิ้ลให้ฟังนะครับ บอกเลยนะครับว่าคันนี้หน่อมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครหาอยู่ต้องจัดแล้วนะฮะ ราคาพิเศษพิเศษแบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ เพียง 45,900 บาทนะฮะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยเลยนะครับ โอเคนะครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0997504936 นะฮะ รถอยู่ซอยแจ้งวัฒนะ 28 นะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ